สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาทำการสอนเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับของโปรไฟล์ส่วนตัวนั่นเองนะครับของแพลตฟอร์ม Facebook ทำยังไงมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วเอาไปทำตามกันได้เลยอย่างแรกเลยนะทุกคนไปที่ Google ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า kmm-ts แบบนี้นะครับเว็บไซต์ก็อยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีรหัสแล้วนะครับ ก็ทำการกรอกไปเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ทุกคนทำการกรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทั้ง 4 ช่อง แล้วก็อย่าลืมติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิก แล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันได้เลยนะครับ เมื่อสมัครกันแล้วนะ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาดูตรงหมวดหมู่กันก่อนเลย หมวดหมู่นะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ แล้วก็YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มหลักทั้ง 4 นี้นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ย่อยออกไปอีกนะครับเราก็จะดูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าใครสนใจแพลตฟอร์มอื่นก็เลื่อนมาล่างสุดได้เลยนะครับ มันก็จะมีต่างๆเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนผมมาเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ให้มาตรง Facebook บริการแนะนำตัวนี้แล้วดูตรงบริการนะครับ บริการให้ทุกคนเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะครับส่วนในบริการแนะนำตัวนี้นะครับ จะมีถูกใจโพสต์นะครับ แล้วก็มีเพิ่มติดตามโปรไฟล์ส่วนตัว แล้วก็เพิ่มใจเพจนะครับ แล้วก็ติดตามเพจนั่นเองนะครับแล้วก็มีถูกใจเพจเหมือนกันนะครับ ติดตามแฟนเพจล้วนก็มี เพิ่มคนเข้ากลุ่มก็มีนะครับ คนคอมเมนต์ก็มี แล้วก็รีวิวแฟนเพจ 5 ดาวก็มีด้วยนะครับ แบบนี้นะ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลย ส่วนผมจะมาเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ เอาเป็นที่เขาแนะนำวันนี้นะแล้วดูคำอธิบายลักษณะกับคำว่าหมายเหตุตรงนี้นะครับ ทุกคนทำการอ่านเลยนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นั่นเองนะครับ ก็เป็นลิงก์โปรไฟล์นั่นเองนะครับ ผมก็เอาโปรไฟล์นี้นะครับ Copy ไปแล้วได้วางได้เลยนะ แล้วดูตรงปริมาณนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการผู้ติดตามเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ขั้นต่ำนะครับของเขาอยู่ที่ 100 นั่นเองนะครับผมก็ปั๊มขั้นต่ำของเขาไปเลยนะครับ พอค่าบริการเด้งขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนั่นเอง ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการรอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการรออย่างเดียวนั่นเองนะครับระบบก็ทำออกมาดีมากเลยนะครับ ใช้งานง่ายดีนะระหว่างที่รอกันนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ด้านนี้เลย อันแรกนะครับจะเป็นรหัสออเดอร์สำคัญมากเลยนะครับ รหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับ ทุกคนนะครับสามารถ Copy ไปแล้วก็ส่งไปให้แอดมินได้นะครับ ถ้าเกิดออเดอร์ของท่านนะยอดไม่ขึ้นหรือว่าติดขัดปัญหาอะไรนั่นเองนะครับ ก็แจ้งแอดมินเขาไว้ได้เลยแล้วในหัวส่วนนี้จะมีหัวข้อลิงก์บอกเรา แล้วก็มีค่าบริการ แล้วก็มีตรงบริการนะครับที่เราเลือก แล้วก็สถานะบอกนะครับ ว่าระบบทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้มันก็เขียนว่าเราดำเนินการอยู่นั่นเอง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในหัวข้อประวัติการสั่งซื้อ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 5 ช่องทางนะ สแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet อั่งเปา คริปโต Perfect Money นะครับ ในแต่ละช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำบอกด้วยนะครับ สะดวกทางไหนก็เลือกได้เลย ถ้าเป็นสแกน QR Code ก็ง่ายนะครับ แค่กรอกจำนวนเงินและกดเติมเงินนะครับ หน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมา ก็ให้ทุกคนนะครับทำการสแกนปุ๊บแล้วก็รอเงินตรงนี้เด้งได้เลยนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ รอไม่นานแน่นอน แล้วก็มาในหัวข้อนี้ต่อเลยนะครับ บริการของเรานะ อันนี้จะเป็นเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าอ่านแล้วถูกใจหัวข้อไหนนะมันก็จะไปขึ้นตรงหมวดหมู่นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาหากันนั่นเองเราสามารถกดดูรายละเอียดด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ อ่านก่อนนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนั่นเองนะครับแล้วพอเราบริการของเราเสร็จปุ๊บเราก็มาตรงติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินนะครับ ช่องทาง LINE จะเป็น LINE @kmm-ts นะครับ ใส่แอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับที่แอดไป หรือไม่ QR Code ด้านขวาล่างนะครับ ก็สแกนได้เลยนะครับ มันก็จะเร็วกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ จะเป็นแอดมินเหมือนกันครับ แต่จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเลยนะครับ แล้วก็ส่งตัวไป เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลทุกท่านให้นะครับ ตรงนี้ หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนแล้วนะครับตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ลิงก์ของคุณนะให้ทำการ Copy ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับสนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอะไรนะครับ เราก็จะเอาลิงก์เรา Copy ไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาเติมเข้ายอดเข้ามานะครับ เราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในแต่ละหัวข้อนะ ขออนุญาตไปดูยอดผู้ติดตามนะครับ ยอดเดิมนะครับ 2354 นะครับ ให้ทุกคนทำการ refresh นะครับ ก็ 2454 เป็นแบบนี้นะครับ ยอดผู้ติดตามมันก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลย เว็บไซต์ก็ทำออกมาให้ยอดผู้ติดตามเร็วมากเลยนะครับ ถ้าทุกคนนะครับสนใจที่จะเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดไลค์หรือว่าเพิ่มบริการอะไรต่างๆนะครับ ของแต่ละโซเชียลนะครับ หรือว่าของแต่ละแพลตฟอร์ม ก็มาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับ kmm-ts.com นะ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ